สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับอยู่กับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และแน่นอนครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สุภาษิตชีวิตงามนะฮะหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับรวมถึงคำคมนะฮะที่เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากขึ้นถ้าเราคิดได้กับเรื่องราวที่กำลังจะนำเสนอนั่นเองนะครับวันนี้ครับพี่อีทคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเมื่ออายุมากขึ้นจึงค้นพบว่าหนทางเดียวของการอยู่อย่างมีความสุขคือการทำให้ชีวิตง่ายที่สุดและคาดหวังอะไรให้น้อยที่สุด
อันนี้เรื่องจริงเลยอย่าเป็นคนเยอะภาษาของวัยรุ่น
ครับ ภาษาวัยรุ่นฮะ
เยอะนะคะ
มากสิ่งอย่างนี้
อันนี้ก็กินไม่ได้
ครับ
เสร็จแล้วจะมีความสุขไหมถ้าไม่มีของที่ชอบกิน
ไม่มีสิ
ถ้าคนเรากินข้าวกับไข่เจียวได้ก็รับรองว่าชีวิตจะมีความสุขเสมอเพราะไข่เจียวหากินง่าย
ใช่
นะคะ
ครับ
นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะโรงแรมนี้อ่ะทำไมเหรอ
อืม
ไม่รู้อ่ะเรากลัวว่าไอ้ที่นะที่ครีมอาบน้ำเนี่ยเราจะแพ้หรือเปล่าเรานะต้องใช้สบู่เด็กเท่านั้น
Oh my god
อีเนี่ยเดี๋ยวกูจับขึงพืชแล้วก็เอาไอ้ที่ชโลมดูสิมันจะเป็นหิดไหม
<laughs>
เนี่ยคือเรื่องเยอะไง
อืม
นอนไม่หลับเลยอ่ะทำไมย้ายที่ไม่ชินกับที่นอน
ครับ อืม อืม
ใช่ไหม
ถ้าเกิดเราตัดทิ้งไปแล้วทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นมันก็จะดีนะผมว่านะ
เขาบอกแล้วคนเราอย่าเยอะนะคะ
ครับอืม
อย่างพี่เองเนี่ยนะบางทีก็ต้องไปถ่ายหนังถ่ายละครกับพวกเด็กๆเนี่ยนะคะ
ครับ
คนที่เขาเป็นผู้จัดการกองถ่ายเขาก็ห่วงนะ
อา
อาจารย์กินอะไรได้บ้างไม่กินอะไรได้บ้างอะไรต่างๆพี่ก็บอกกินได้ทุกอย่างยกเว้นเผ็ด
อาใช่ๆเราก็ต้องเป็นห่วงสอบถาม อา
ก็พูดแค่นี้เพราะฉะนั้น
ครับ
ในแต่ละมื้อเขาก็ต้องมีของหลายอย่างอยู่แล้วล่ะถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่เผ็ดเราก็กินได้นะ
ใช่ครับ อืม
และที่สำคัญที่สุดถ้ามีไข่เจียวเนี่ยอยู่ได้แล้ว
ได้ข้าวร้อน
พี่เคยไป งานทัศนศึกษา
ๆครับ
พาสื่อมวลชนไป
อืม
ที่เมืองจีน
ครับ
ก็ปรากฏว่าเวลาไปกินเนี่ย เจ้าภาพก็จะพาไปกินร้านนั้นร้านนี้
อะฮะ
ก็มีอยู่คนหนึ่ง นะตอนนี้มันหลายสิบปีมาแล้วคงพูดได้นะเพราะอยู่ไหนก็ไม่รู้ชื่อเจ้าโต
ครับ
ทำงานอยู่กับเดลินิว
อืม
ไอ้นี่ก็กินไม่ได้ไอ้นั่นก็กินไม่ได้อะไรต่างๆนานาจนเพื่อนสื่อมวลชนที่ไปด้วยกัน
ครับ อา ครับๆเออ
โตกลับเมืองไทยไปเลยไป
อา
อะไรก็กินไม่ได้กินไม่ได้ทำไมอยู่บ้านนั่นจะได้กินตามที่ต้องการ
ครับอืม
เนี่ยเขาเรียกว่าทำตัวเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อยู่ให้ง่าย
ทำชีวิตง่ายๆ
กินให้ง่าย
ครับ
มีความสุขให้ง่าย
ครับ
อย่างพี่นะ <coughs> บางทีไปไหนมาตอนดึกๆนะกลับมาบ้านตอน4 ทุ่ม
ครับ
ลงจากรถนะได้กลิ่นดอกปีบได้กลิ่นดอกแก้วได้กลิ่นดอกราตรีพี่ก็มีความสุขแล้
อ๋อ อาใช่ๆมันทำให้เรารู้สึกสบาย
ว คือถ้าเรามีความรู้สึกว่า
อย่างเงี้ยนะ อืม
ต้องอย่างนั้นถึงจะมีความสุขต้องอย่างนี้ถึงจะมีความสุขไอ้นี่มันไม่เพียงพออะไรต่างๆเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ ครับ อืม
เราจะเป็นคนมีความสุขน้อยมากเพราะเราเยอะ
อืม
และนอกจากเรามีความสุขน้อยแล้วนะเยอะมากๆใส่คนอื่นนะเราจะเป็นคนไม่มีเสน่ห์ด้วยคนอื่นเขาจะรำคาญ
ใช่ เสน่ห์หายไป
ถ้าก๊อปปี้เป็นคนอย่างนั้นนะคนเขาจัดทริปไปเที่ยวนะ
ครับ
เขาจะบอกอย่าไปบอกให้ต๊อปปี้นะทำไม ถ้ามันไปด้วยจะลำบากจะรำคาญมันเข้าใจไหม
อา
ไปด้วยไม่ให้มันรู้
อืมอาเราก็กลายเป็นไม่มีสังคมไปเลยสิครับ
ก็เราก็หมดเสน่ห์ไปเลยไงก็ไม่มีใครก็อยากจะเสวนากับเราด้วยเพราะเราเป็นคนเยอะ
อา อ๋อครับ ครับ
อย่าเยอะ
ใช้ชีวิตง่ายๆดีที่สุดนะครับผมว่าอย่างงี้เนี่ยนอกจากเยอะแล้วเป็นลักษณะเป็นการตั้งกำแพงไหมครับตั้งกำแพงตัวเองว่าฉันจะตึ๊ดๆเข้าไม่ถึงไง
เป็นกำแพงที่ความสุขเข้าไม่ถึงเลยจะบอกให้รู้ด้วย
เออนะครับ
เพราะฉะนั้นกินให้ง่ายอยู่ให้ง่ายค่ะ
แล้วก็อย่าไปคาดหวังและคาดหวังอะไรให้น้อยที่สุดคือหมายถึงว่าอย่าไปตั้งความคาดหวังต่างๆนานา
คือจะคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ขอให้ดูโอกาสแห่งความเป็นจริง
ครับ โอกาสแห่งความเป็นจริงนะ
คือคนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ดูไม่ดูพื้นฐานเลยอ่ะพี่เล่าตัวพี่เองนี่แหละ
อาน่าสนใจ เออ ครับ
นะครับ สมัยเราเรียนหนังสือ
อืม
อยู่ม.ปลาย
ครับ
ภาษาอังกฤษดีภาษาฝรั่งเศสดี
ครับ
จึงคิดอยากจะไปเรียนรัฐศาสตร์การทูต
อาครับ
หวังจะไปเป็นทูต
อืม
เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ชอบเรื่องภาษา
ครับ
คะแนนภาษาก็ดี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมก็ไม่รู้อะไรมาก
อืม
จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยจึงรู้ว่า
ครับ
การจะเป็นเอกอัครราชทูตได้เนี่ย เขาจะต้องดูหลายสิ่งหลายอย่างทั้งตัวเราเองทั้งสาแหรกแห่งตระกูล
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ต้องมีพื้นมีฐานที่ดี
อืม
เมื่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ ลูกแม่ค้าอย่างเรา นะ ปู่เป็นเสมียน อำเภอย่าขายข้าวแกง
ครับ อืม
ตากยายทำนา ทำตาลขาย เราคิดว่าเราจะไปถึงตรงนั้นได้ไหม
อืม
มานั่งคิดแล้ว สมมุติว่าเกิดสอบได้ที่หนึ่งได้เกียรตินิยมเหมือนอย่างที่เราเรียนสาขาอื่นอยู่เนี่ย
ครับ อาๆ
แล้วปรากฏว่าไอ้เพื่อนซึ่งเขามีสาแหรกดีกว่าเรา
ครับ
ภูมิหลังครอบครัวดีกว่าเรา
อือฮึ
แต่สอบได้สักที่25แต่เราเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เขาได้เป็นทูตแล้วเราไม่ได้เป็นเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างไร
อืม
พอคิดได้อย่างนี้แล้วพี่ก็เลยบอกว่าอย่าเลย อย่าไปผิดหวังตอนที่เราโตเลย
อืม
เอาเป็นว่าไปเลือกสาขาอื่น ที่ไอ้เรื่องของสารงสาแหรกมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็แล้วกัน
อา ครับๆก็พิจารณาดู
พี่ก็เลยเลือกเปลี่ยนไปเรียนวรรณคดีอังกฤษซะนะคะแล้วก็ได้เป็นครูบาอาจารย์สมหวังตามที่ต้องการดังนั้นคนเราเนี่ยมันต้องเข้าใจ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ครับ อืม
ภูมิหลังของตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันและทะเยอทะยาน
ครับ
อย่าไปทะเยอทะยานในสิ่งที่ภูมิหลังของเราไม่เอื้ออำนวย
อืม อ้อนะครับ
นะคะ ซึ่งภูมิหลังก็จะมีการศึกษา
ครับ
มีฐานะ ทางเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของชาติตระกูลที่มา
อาเรื่องครอบครัวด้วย
คือจริงๆแล้วคนบางคนเนี่ย
นะครับ ครับ
ก็จะไปนั่งพูดถึงความทัดเทียมอะไรต่างๆนานา
อาๆมันต้องเท่าเทียมกันไหมอย่างไรอย่างงี้
ซึ่งมันเป็นอุดมการณ์ที่ยากมันไม่ใช่อุดมการณ์มันเป็นอุดมคติที่เกิดขึ้นได้ยาก
อุดมคติครับ
คือมนุษย์เราเนี่ยนะ
อืม
ถ้าดีที่สุดคือเท่ากันหมด
อา
แต่ถามในความเป็นจริงเนี่ยมันเท่ากันได้ไหมล่ะ เกิดมาหน้าตาดีเท่ากันไหมล่ะ
ไม่ครับ
เกิดมาฉลาดเท่ากันไหมล่ะ
ไม่ครับ
เกิดมาแล้วขยันเท่ากันไหมล่ะ
ไม่ด้วย
<coughs> เกิดมาแล้วมีความทะเยอทะยานเท่ากันไหมล่ะ
ไม่ครับ
เมื่อมันไม่เท่ากันแล้วจะหวังให้ผลมันเท่าได้ยังไงล่ะ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นคาดหวังอะไรให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างอยู่อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะฮะกับรายการสุภาษิตชีวิตงามครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X Be Uncharted. ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับเรามานำเรื่องราวดีๆพูดคุยกันต่อนะพี่อีทคุณผู้ชมครับอย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิต เพราะบางอย่างไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เราเข้าใจแต่ถูกสร้างมาเพื่อให้เรายอมรับ
คืออย่างนี้เขาบอกมนุษย์เราเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีชีวิตด้วย head and heart
อา
คำว่า head คือสมองที่เป็นเหตุเป็นผล
เป็นเหตุเป็นผล
ส่วน heart ก็คือจิตใจ
ครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นเรื่องของอารมณ์
อา
นะคะ
ครับ
อย่างเช่น สมมติมีคนมาถามว่าทำไมก๊อปปี้ใส่เสื้อสีแดง
ครับ
ก๊อปปี้อาจจะตอบว่าก็ไม่มีเหตุผลอะไรก็อยากใส่
อา
ก็รู้แล้วว่าอยากใส่แต่มีเหตุผลอะไรถึงอยากล่ะ
อา
พี่ก็ตอบ จะมาเอาเหตุเอาผลอะไรอยากก็อยากก็แค่นั้น
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า อย่าพยายามหาเหตุผลกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อ๋อ
บางอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยผล แต่บางอย่างมันเกิดขึ้นด้วยอารมณ์ <coughs> สมมติมีคนมาถามก๊อปปี้
อา ครับ
บอกว่า <coughs> รถยี่ห้อไหนก็พาไปไหนมาไหนได้
ครับ
ราคาก็ ใกล้ๆล้านหรือล้านนิดๆทำไมต้องไปซื้อเบนซ์ซื้อ BM 3 ล้าน 4 ล้าน ถ้าพี่อาจจะบอกก็อยากนั่ง
อืม
แล้วทำไมถึงอยากนั่งล่ะทำไมถึงอยากนั่ง กูชอบของไงจะเอาเหตุเอาผลอะไรเนี่ย
อ๋อ
ก็ไม่รู้คนมีเหตุมีผลน่ะก็ราคา
อา
900,000 ราคา1.3 ล้านมันก็พาไปไหนมาไหนได้ทำไมจะต้องไปเสีย
ก็นั่งได้
3-4 ล้าน
อา
ซื้อได้ตั้ง 2-3 คัน
ครับ
รู้จักใช้เหตุผลหน่อยสิ มันไม่ได้ซื้อรถด้วยเหตุด้วยผลมันซื้อด้วยอารมณ์ความอยากมันซื้อด้วยอารมณ์ความชอบเข้าใจไหม
อา คือชอบแบบนี้ก็ซื้อแบบนี้
กระเป๋าอะ
อา
บางยี่ห้อ 2,000 กว่าเนี่ยเปิดเข้าไปมีตั้งกี่ช่องทำไมไม่ซื้อ
อา
ฮะ ไอ้วิตตองเนี่ยเปิดเข้าไปมีรูเดียวช่องเดียวเนี่ย
ไม่รูเดียวใช่
จะซื้อมาทำไม 20,000 กว่า
อา
ก็อยากได้ไง แล้วมันอยากได้นี่ไม่มีเหตุไม่มีผลเลยนะไอ้นี่ 2,000 กว่าเนี่ย4
เออไม่ดูเลยนะ
ช่องนู่นฮะทำไมไม่จะซื้อ
เออ
ก็ไม่อยากไงแล้วทำไมถึงไม่อยากคือไม่อยากคือไม่อยากเข้าใจไหมจะเอาเหตุเอาผลอะไรเนี่ย
ก็ไม่อยากไม่อยาก อ้อ เออแต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องนี้คือไอ้ลักษณะคำพูดแบบเนี้ยก็คือเมื่อเราตอบไปแล้วมันก็ควรจะหยุดไปเนาะ
คือเราอยากไง
ก็อยากไงใช่
เราอยากใส่เสื้อตัวนี้เราอยากใส่รองเท้ายี่ห้อนี้เราอยากจะหิ้วกระเป๋ายี่ห้อนี้เราอยากจะขับรถยี่ห้อนี้
อืม
ก็ปี้ถ้าทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะ สินค้าราคาแพงรับรองว่าขายไม่ได้
อาใช่
ไม่มีทางขายได้เลยถ้าเอาเหตุเอาผลนะ
ก็จะถูก มีเหตุหยิบขึ้นมาผลต้องเป็นอย่างงั้นอย่างงี้อย่างงี้นะครับ
ใช่ไหม เราขับรถราคา 800,000 900,000 ล้าน 3 ล้าน 4มันก็พาเราไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายและปลอดภัยเท่ากับรถราคา3 ล้าน 4 ล้านของ BM ของ Lexus ของ Benz
อา
แต่คนที่เขาซื้อ Benz เขาซื้อ Lexus เขาซื้อ BM เขาไม่ได้ซื้อด้วยเหตุด้วยผลเขาซื้อด้วยอารมณ์ความชอบ
อาแล้วเขาก็พร้อมที่จะซื้อเหล่านั้นได้
เพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวไปถามหาเหตุผลกับทุกเรื่อง
<chuckles> เอออย่าไปทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิตไม่ต้องไปนึกหรืออยากรู้
ผัดไทยธรรมดาก็กินได้
ครับ
ทำไมต้องกินผัดไทยกุ้งแม่น้ำด้วย
เออทำไมอะ
ก็อยากกินกุ้งแม่น้ำไง
ไม่
มันแพงเนี่ยไม่เข้าใจเหรอแพงแต่มีปัญญาจ่ายและยินดีจ่ายเข้าใจไหม
ก็คือจะกินคืออารมณ์และความชอบ
ไม่จน รวย
ครับ
ต่อไปเลยนะไม่จนรวย
ทำไมไม่กินแต่กุ้งแม่น้ำเผาล่ะ ไปใส่ผัดไทยทำไม
ถ้ากินแบบกุ้งแม่น้ำเผาเนี่ยต้องกิน4 ตัวถึงจะอิ่มแต่ถ้ากินผัดไทยเนี่ยกินกุ้งแม่น้ำทีเดียวก็อิ่มแต่ที่สำคัญคือ ไม่ชอบ3 ตัวเดี๋ยวมันเลี่ยน
เออไม่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะ
คืออย่าไปหาเหตุผลจากทุกพฤติกรรมของมนุษย์
อืม ครับ ครับ
เพราะมนุษย์นั้นไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ใช้เหตุผลอย่างเดียวในการดำเนินชีวิต
เออ
ยิ่งไปกว่านั้นมันมีคำพูดนี้นะ
ครับ
People live by head and heart but heart always win over head
อืม
คนเราอยู่ด้วยสมองและจิตใจ
ครับ
แต่จิตใจชนะสมองเสมอ
อาใช่ๆอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
ไม่เชื่อไปถามผัวที่ทะเลาะกับเมีย
ครับ อืม
ผัวเนี่ยให้เหตุผลสารพัดว่าทำไมถึงจะไปเมืองนอกไม่ให้เมียตามไปด้วยอย่างนั้นอย่างนี้
ครับอย่างงั้นอย่างงี้อืม
แล้วก็ถามเมียเข้าใจใช่ไหม เมียตอบว่าไงรู้ไหม
ว่าไงครับ
เข้าใจจ้ะแต่ยังไม่ชอบใจ
อาไม่ถูกใจนะ
คือถ้าใช้สมองพินิจพิจารณาก็เข้าใจ
หรือไง เข้าใจ
ฟังแล้วเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมถึงไปด้วยไม่ได้
อารู้เข้าใจแล้ว
แต่ในแง่ของจิตใจไม่ได้ไปด้วยเนี่ยมันไม่ชอบใจ
อืม
เข้าใจยังไงก็ไม่ชอบใจ
เออ
และเสร็จแล้วผัวที่ใช้เหตุผลกับเมียที่ใช้อารมณ์เมียที่ใช้อารมณ์ชนะเสมอ
อ้อ นี่ไง
นะ ลูกที่ใช้อารมณ์กับพ่อแม่ที่ใช้เหตุผลรับรองว่าแพ้ลูก
อืมอาใช่
คือลูกที่นั่งลงไปกับพื้นงอเข่า60องศาสลับซ้ายขวาไปมาแล้วตะโกนนะจะเอาหุ่นยนต์นะจะเอาหุ่นยนต์มันแพงนะลูกเล่นอย่างไม่เอาก็จะเอาอะ
<chuckles> ครับ อืม แล้วเรือจะเอา
เราทำอย่างอื่นดีกว่าไหมลูกอย่างอื่นก็มีเยอะแยะนี่มันแพงไม่เอา
ครับ อืม
สุดท้ายลูกชนะ
นี่ไงนะฮะแล้วพออย่างงี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า <coughs> มนุษย์เราทุกคนเนี่ยเราจะใช้การตัดสินจากสิ่งที่เกิดจากเหตุและผลหรือการตัดสินจากอารมณ์ หรือความชอบอะไรเงี้ย
คือถ้าหากเราเป็นนักปราชญ์
ในการที่แบบ
เราก็จะบอกคนเราต้องมีเหตุมีผลต้องทำอะไรอย่างมีเหตุมีผลนั่นคือนักปราชญ์
อา ครับ
แต่พอเราเป็นมนุษย์ขึ้นมาปั๊บ บางทีเหตุผลมันไม่ได้เป็นไปตามหัวใจตัวเอง ก็ปี้เคยได้ยินไหมว่าคนเราจะทำอะไรฟังหัวใจตัวเองซะบ้าง
อ๋อ อาๆเคยครับ
เราถ้าเราฟังเหตุผลของคนอื่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกลำบากเพราะอะไรเพราะคนอื่นที่อยู่รอบกายเราไม่ได้ใช้หลักการอันเดียวกันในตัดสินใจเรา
อืม
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งท้องขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน
ครับ ครับ
หันไปทางด้านซ้ายไปเอาออกซะไม่งั้นจะเสียอนาคต
ครับ
หันไปด้านขวา
อืม
บาปนะเขาก็เป็นชีวิตเมื่อมันเกิดเหตุแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบเขาผ่านไปทางนั้นอีกทีแล้วมันจะไปเรียนได้ยังไงท้องขึ้นมาเสียอนาคตทำ
ใช่ จะไป เลี้ยงเขาไหวเหรอเกิดมา
จัดการไปเลยพอมาถึงนี้บาปเข้าใจคำว่าบาปไหม
เออ อา มีเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาอานี่ไง
แล้วสุดท้ายเราจะเอาซ้ายหรือเอาขวา
ตีกัน อา
ฟังหัวใจตัวเอง
อ๋อ
ถ้าหัวใจตัวเองคิดว่า
ครับ
เรานั้นเนี่ย
อืม
อยากจะมีอนาคตแล้วเราคิดว่าการที่มีเขา มันจะไม่มีอนาคตมันบาป
ครับ
แต่ใจมันเรียกร้องแบบนั้นแต่ถ้าเกิดหัวใจเราบอกว่าไม่ได้นะเขาคือชีวิต
อืม
เมื่อมันเป็นชีวิตแล้วเราต้องรับผิดชอบ
ครับ
มันจะมีผลกระทบกับชีวิตของเราอย่างไรนั้นว่ากันไปในวันภาคหน้าแต่วันนี้เราต้องรักษาเขาไว้
อืม
เพราะว่าเขาเป็นชีวิตแล้วเห็นไหม
ครับ
หัวใจเราพูดอะไรอะ
อา
ฟังหัวใจเราสิ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้หัวใจมันก็มีหัวใจที่มีสำนึกและหัวใจไม่มีสำนึกนะ
อยู่ที่ใจเรานะ อา
หัวใจที่มีสำนึกก็จะคิดดีทำดี
คิดดีใช่ครับ
แต่หัวใจที่ไร้สำนึกก็จะคิดไม่ดีทำไม่ดี
ครับ อืมนี่ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าอัตตาหิตอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มันต้องเป็นตนแห่งความดีถึงจะพึ่งได้
นี่ไง
แต่ถ้าเป็นตัวตนแห่งความชั่วแล้วเราไปพึ่งตัวตนที่ชั่วเราก็จะกลายเป็นคนชั่วร้าย
ครับ ครับ ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับต่างๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับนะอ่ะอีถัดไปสั้นๆนะเขาบอกว่าเมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูว่าเวลาที่เหลือในชีวิตนี้มีอยู่อีกสักกี่วันทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดีจะพบว่ามีแต่ถูกใจกับไม่ถูกใจ
ซึ่งเราเคยพูดแล้ว สิ่งใดถูกใจก็อยู่ใกล้เข้าไว้จะได้เป็นสุข
ครับ
สิ่งใดไม่ถูกใจ ถ้าหากหนีให้ไกลได้ก็หนีไปซะ จะไปอยู่ใกล้ให้มันเป็นทุกข์ไปเพื่ออะไรกัน
นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันเรื่องนี้ต่อนะสักครู่เดียวครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่องบะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
ทุกเรื่องมีถูกใจกับไม่ถูกใจเราเท่านั้นไม่ได้มีอะไรที่มากไปกว่านี้ครับพี่อีท
แต่สิ่งที่ถูกใจเราก็อาจจะไม่ถูกใจคนอื่น
ครับ ใช่ครับ
และสิ่งที่ไม่ถูกใจเราก็อาจจะถูกใจคนอื่น
ใช่ครับ
เราจึงต้องเป็นคนใจกว้าง
อืม
ยอมรับความต่าง
อืม
คือเราไม่สามารถที่จะยอมรับสิ่งเดียวกันได้แต่เราสามารถทำความเข้าใจคนที่คิดต่างจากเราได้
ครับ อืม
เราชอบสีเขียวเขาชอบสีเหลือง
ครับ
เราไม่ต้องไปดูถูกคนที่ชอบสีเหลืองว่าโง่หรือว่ารสนิยมไม่ดี
อา ครับ
แต่เราต้องพยายามเข้าใจว่าทำไมเขาถึงชอบสีเหลือง
เขาถึงชอบอา
นะครับ
ครับ
อย่างนั้นจะดีกว่า
อืม
มันมีสุภาษิตของฝรั่งเขาบอกว่า
ครับ
<coughs> when someone dance to another rhythm, he is not wrong, he just listening to another drummer. เวลาใครบางคนเต้นรำคนละจังหวะกับเราเขาไม่ได้เต้นผิด
อืม
แต่เขาได้ยินเสียงกลองคนละใบกับเราเท่านั้นเอง
โอ้โฮ
เมื่อเราได้ยินแทงโก้เราก็เต้นแทงโก้แต่เขาได้ยินกัวราชาเขาก็ต้องเต้นกัวราชา
ครับ ครับ อืม
เรากับเขาไม่ได้ฟังกลองใบเดียวกัน ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นจะต้องเต้นจังหวะเดียวกัน
เดียวกัน
แต่เราต้องเข้าใจว่าทำไมขณะที่เราเต้นแทงโก้เขาจึงไปเต้นกัวราชา ถ้าเราเข้าใจกันได้ ต่อให้ต่างกันแค่ไหนก็อยู่ด้วยกันได้ครับ
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับเป็นเรื่องราวดีๆในรายการในวันนี้นะครับแล้วก็หมดเวลาลงแล้วด้วยนะฮะกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการสุภาษิตชีวิตงามกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีครับ